สวัสดีค่ะ แต่งมาขนาดนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลย วันนี้ จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลลิเวอร์พูลนะคะ นี่เสื้อฤดูกาลก่อนนะคะ อยากบอกว่าเสื้อฤดูกาลก่อนตัวเนี้ยเท่มากนะ เป็นชุดเยือนตัวที่สองของทางลิเวอร์พูลนะคะ นานๆทีแฟร์จะใส่ ปกติจะใส่แต่สีแดง วันนี้ไม่มีอะไรมาก จะมาแบบว่าพูดคุยเรื่องตลาดนักเตะอัปเดตว่าเป็นยังไงบ้าง ขาเข้าขาออก ซึ่งแฟร์ก็ตามข่าว มาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ อืม แล้ววันนี้มันเป็นวันที่ ที่ต้องมาอัปเดต เพราะว่านักเตะที่แฟร์ชอบคนนึง <laughs> ได้ย้ายไปแล้ว ก็คือดาร์วินนูนเยสนะคะ คือน้องนุ่นน่ะ ถือว่าเป็นนักเตะที่ เราซื้อมาในค่าตัวที่แพง ก็จริง แต่ว่าเป็นนักเตะที่รู้สึกว่า เออ เอาใจช่วยน้องมันน่ะ คือน้องมันแบบว่ามี passion ในการแบบเล่นเกมทุกนัด ถึงแบบ skill น้องยังจะไม่ถึง หรืออะไรหลายๆอย่างอะ ซึ่งมันทำให้ ให้ต้องต้องขายน้องออก เพราะว่าไม่เข้าระบบของสล็อตด้วยแหละ แล้วก็เหมือน เอาง่ายๆว่า พอพูดถึงก็ใจหายอะ คือมันเป็นชุดที่ ย้ายออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ ในในฤดูกาลนี้ แต่ซื้อเข้ามาใหม่ก็เยอะเหมือนกัน มันก็ต้องมีเข้ามีออกแหละ เป็นเรื่องปกติของฟุตบอล วันนี้ก็เลยมาเปิดประเด็นเรื่องอัปเดตซื้อขายนักเตะ อืม เพราะว่าดาร์วินโดยเฉพาะเลย ก็เท่าที่เราตามข่าวกันมาเนาะ ตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้นะคะ ถือว่า เอฟ เอส จี อ่ะ คือทุ่มมาก ทุ่มสุด สุดแบบสุดๆ เพราะว่าฤดูกาลก่อนใช่ไหม อ่ะ แฟร์ติดพูดเร็ว ฤดูกาลก่อนอ่ะ คือเราแทบจะไม่เสริมใคร ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ เสริมมาเหมือนแบบว่า อ่า เอฟ เอส จี สล็อตแตก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะทุกคน คือระบบหลังบ้านของ River อะดีมาก การเงินทุกอย่างดีมาก เหมือนเราอะซื้อมาเยอะก็จริง แต่เราไปดูขาออก ขาออกก็เยอะเหมือนกัน ก็อย่างเช่นขาออกรอบนี้นะคะ ก็ เคเลเฮอร์ไป อืม ก็คือขายออกไปเลย เคเลเฮอร์ ก็ได้มือประตูคนใหม่มาแทน รู้สึกว่าจะเป็น อ่า ทีมชาติ โอ้ไม่ใช่ทีมชาติดิ เป็นสัญชาติฮังการีนะคะ แฟนจำชื่อไม่ได้ เพราะว่าน้องอายุ อายุน้อย อายุน้อยอยู่ มือประตูก็มีเข้ามา ส่วนที่ไปก็ เคลเฮอร์ คือแบบว่าจะบอกว่าน้องอ่ะ มีความสามารถที่จะขึ้นเป็นมือหนึ่งได้ทุกทีมเลย เพราะว่าถ้าเกิดยังให้น้องอยู่เข้าใจน้องนะว่าทำไมน้องแบบอยากไปหาประสบการณ์ใหม่อยากขึ้นเป็นมือหนึ่ง คือด้วยความที่น้องแบบ เออฝีมือระดับเนี้ย เออมันต้องแบบมือหนึ่งได้แล้ว แต่มันก็ติดอลิซอนใช่ไหมล่ะพ่อหมี มันก็เลยทำให้ลูกหมีขึ้นไม่ได้ เราก็จำเป็นก็ต้องปล่อยน้องไปหาประสบการณ์ แล้วก็อย่างว่าแหละค่ะ ก็เสียดายเหมือนกัน แล้วก็มีขาออกก็จะมีคอนซ่า คอนซ่านี่ ก็ต้องก็ต้องปล่อยให้เลเวอร์คูเซ่นเพราะเราทำการดีลข้อตกลงกับเลเวอร์คูเซ่นเนาะ เราไปเอานักเตะเลเวอร์คูเซ่นมาสองคนอะเออ แล้วทีเนี้ยก็ต้องมีการทำข้อตกลงในการที่เลเวอร์คูเซ่นเขาเสียนักเตะไป อืม เขาก็ต้องการหานักเตะตัวหนึ่งมาแทน ก็ซึ่งก็อาจจะเอาไปแทนฟิมปง ฟิมปงที่เราได้มานะคะ ก็คอนซ่าก็ถามว่าน้องอ่ะ เล่นดีไหมน้องอ่ะ เป็นคนที่เอาง่ายๆว่าพูด พูดง่ายๆก็คือก็ก็เล่นได้ได้ได้ดี แต่การตัดสินใจน้องอาจจะยังไม่ยังแบบว่ายังยังโลกอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขายได้ในราคาในราคานี้อ่ะมันคือดีมาก ดีมากจริงๆ ถือว่าทำกำไรให้กับทางสโมสรลิเวอร์อยู่พอสมควรนะ แต่แต่ไม่อยากพูดถึงอีกคนนึงเลยอะซึ่งอีกคนนึงอะย้ายออกนี่แหละ แฟนหงรู้ แฟนเดอะคอปรู้ แล้วทีนี้เห็น <laughs> พูดชื่อเจ็บใจ มันเจ็บจี๊ด เชื่อป่าวว่าเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอะแฟร์ยกให้ ให้เหมือน feel ตอนแฟร์เชียร์เจอหลาร์ดอะเออ ตอนสมัยยุคเจอหลาร์ดก็แบบชอบเจอหลาร์ดมาก feel แบบต้องเป็นกัปตันทีม แล้วพอเป็นแบบเทนที่ย้ายออกไปเฮ้ยตอนนั้นร้องไห้เลยนะ คือแบบแบบตอนจะจบลีก เออ แบบลูกหม้อสโมสรที่โตมา อ่า ตั้งแต่อะคาเดมี่จนขึ้นทีมใหญ่จนแบบคอปปั้นมาจนถึงขนาดเนี้ย เออ มันก็ใจหายแบบใจหายมากมากแบบมาก แต่ที่เจ็บใจคือ จะบอกว่าไปฟรีก็ไม่ฟรี <laughs> ไม่ฟรีแบบเต็มร้อย แต่ไปแบบ จะบอกว่าน่าเกลียดก็ อ่ะอ่ะทุกคนเรื่องนี้ไม่ขอออกความคิดเห็นนะคะ แต่ว่าแฟร์ชอบเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนมาก ก็ยังเป็นหมายเลขหกหกในใจเสมอ ก็ขอให้น้องประสบผลสำเร็จในเส้นทางของลาลิก้านะคะ ก็ได้อยู่ค่าตัว ค่าตัวแบบว่ามาดริดต้องเอาไปเอาเทนไปสโมสรโลกไง ก็เลยแบบรีบจ่ายรีบให้ให้เทนไปเล่นก็ได้มาสิบล้าน มันมันไม่คุ้มนะจริงๆอะสิบล้านปอนด์มันมันไม่คุ้มอะทุกคนเข้าใจปะคืออย่างอย่างคอนซ่าอย่างก็ ไปเกือบสี่สิบอะแล้วเทนน่ะ เทนคือแบบดีกรีแบบ คือมันสามารถดันไปได้ถึงหกสิบอะ เออ นั่นแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้ให้แบบว่าเทน โชคดีในเส้นทางของเทนนะคะ แล้วยังเหลือใครอีกนะที่ย้ายออก อ่า ก็มี ดีอาร์ต อ่า ดีอาร์ตนี่เข้าใจได้ คือ คือ ดีอาร์ต อ่ะ จะเป็นผู้เล่นที่ ที่เขาแบบ คือค่าเหนื่อยไม่ได้สูง แต่การทำงานคือแบบ full option มาก ก็เข้าใจได้ว่าข้อเสนอของบาเยิร์นอ่ะ มันอาจจะเป็นแรงจูงใจอีกอย่างหนึ่งให้ ดีอาร์ต อาจ อยากที่จะไป ร่วมเส้นทางของบาเยิร์นมิวนิกนะคะ บวกกับบาเยิร์นน่ะ มี มีตัวเจ็บมั้งถ้าแฟนจำไม่ผิด อ่า ที่ ที่ไป เหมือนไปเจอปารีสใน ศึกสโมสรฟุตบอลโลกนะคะ ตัวปีกทางซ้ายอ่ะ แฟนจำชื่อไม่ได้ อ่า ปีกซ้ายหรือปีกขวานี่แหละ อ่า เกิดอาการบาดเจ็บ เนื่องจากถูกเข้าหนักช่วงที่มือประตูของทางฝั่งปารีส อ่า เข้าหนัก ก็เลยเป็นเหตุให้น่าจะต้องพักแบบทั้งฤดูกาล ก็เป็นจำเป็นที่ <laughs> บาเยิร์นต้องหาตัวแทน ซึ่งก็เล็งมาทาง ดีอาร์ต อ่า จริงๆอ่ะ มีคนเล็ง ดีอาร์ต เยอะมากเลยนะ ตั้งแต่บาซ่า แต่บาซ่านี่ไม่น่าจะทำการลงทะเบียนกับ อ่า ทาง ดีอาร์ต ได้ ถ้าไปบาเยิร์นน่ะ น่าจะชัวร์ ทุกอย่างน่าจะลงตัวง่ายกว่า ดังนั้นก็เหมือนแบบว่าเรียกไป อืม ในจังหวะที่บาเยิร์นเขาก็ อืม ก็เป็นทีมที่อันดับหนึ่งของบุนเดสลีกาอยู่นะ เรื่องเงินเขาไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วแหละ ก็เป็นการปิดดีลที่น่าพอใจเหมือนกัน สำหรับทาง ดีอาร์ นะคะ อืม ก็ ก็ฝังใจแค่คนเดียวคือเทน <laughs> คือเทนเลย ฤดูกาลนี้ไม่มีอะไรที่แบบการย้ายออกไปแล้ว แล้วดูแบบไม่ เราไม่ได้อะไรเลยก็คือเทน เสียใจ เสียใจมาก ส่วนดาวินนูนเยสนะคะ น้องนุ่นของเราก็ กับเส้นทางใหม่ก็คือลีกซาอุ จริงๆอ่ะน้องอายุน้อย น้อง น้องเลือกได้นะว่า เออฉันไม่ตอบรับข้อตกลงของทางซาอุก็ได้ แต่ด้วยความที่ เออ น้องมันก็ยังเห็นแบบแก่สโมสร ก็คือ มัน มัน จริงๆน้องจะไปนาโปลีก็ได้ แต่นาโปลีก็ ก็ไม่มีเงินที่จะมาซื้อ กับทางลิเวอร์ เงินไม่ถึง แต่มีลีกซาอุนี่แหละที่ถึง มันก็เลยทำให้ ให้น้องแบบ ตอบตกลงนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าทางราคาทุกอย่างมันได้ น้องก็ยอมไป น้องเลือกได้นะ น้องจะไม่ไปก็ได้ เออแบบขัด ก็แจ้งสโมสรไปก็ได้ แต่น้องก็แจ้งแจ้งยืนยันแล้วว่ายังไงก็ จะไป ก็รอข้อเสนอทีมอื่นมา ซึ่งข้อเสนอทีมอื่นก็คือลีกซาอุนั่นเอง แต่ถ้าไปดูแบบในรายการ list ค่าเหนื่อยค่าอะไรอะลีกซาอุนี่คือเวอร์วังมาก <laughs> คิดไหม คือลีกซาอุเป็นลีกที่ส่วนมากจะเป็นนักเตะที่มีอายุที่แบบใกล้แขวนสตั๊ดเหมือนพวกโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไปไปช่วง ท้ายอย่างเงี้ย แต่น้องนุ่นนี่คืออายุยังน้อยอยู่ อาจจะได้เห็นน้องกลับมาเล่นในลีก ลีกไหนสักลีกแน่นอน ด้วยอายุน้องยังยังไม่ถึงยี่สิบห้าเลย เออ น้องยังแบบกลับมาได้ ถ้าจบจากลีกซาอุแล้วนะคะ อืม เราเหลืออะไรอีกเอ่ย อ่ะ พูดถึงเรื่องย้ายออกไปหมดแล้วเนาะ เราก็จะมาถึงเรื่อง ขาเข้าแล้วค่ะ ขาเข้าคนแรกนะคะ เป็นดิวที่แฟร์ปลื้มที่สุดแล้วก็ อ่า ดีใจมาก ถึงขนาดซื้อเสื้อแล้วก็สกินเบอร์ นั่นก็คือเป็นเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ฟลอเรียน เวียต ฟลอเรียน เวียตนี่คือ อ่า เป็นการปิดดิวที่ทางสโมสรยอมทุ่มเงินนะคะ คือแต่ก่อนน่ะ เวียตอ่ะเป็นที่สนใจของแมวมองของแมนซีนะคะ โดยเวียตก็ปฏิเสธแมนซีเหมือนจะแบบไปปันใจให้บาเยิร์น อ่า บาเยิร์นก็ยื่นข้อเสนอไปเหมือนกัน แล้วเหมือนแบบว่าทางอาร์เนอร์นะคะ หรือว่าทางทีมงานหลังบ้านเราอ่ะ คือดีมาก เหมือนติดต่อไปยังครอบครัวของน้อง แล้วก็เหมือนดีลกัน แล้วก็บอกแผนงานแผนการว่า เออ จะใช้น้องในตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย เป็นการซื้อใจนักเตะ อีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าน้องอ่ะ ทีม ทีมงานที่ดูแลน้องก็คือ พ่อกับแม่เป็นเอเย่นโดยตรง คือคุณจะทำอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันก็เข้าพ่อแม่หมดทุกอย่าง อ่า นั่นแหละ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นดีลที่ไม่คิดว่าจะได้ แต่ได้เพราะว่าทั้งทีมงานทั้งโค้ชนี่ คือแบบมีเป้าหมายชัดเจนว่าฉันจะใช้อะไรในตัวคุณ อืม ซึ่งแบบ นั่นแหละ ก็เป็นดีลปิดดีลที่สวยงามค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้องฟิล์มโป่งรัฐภูมิของเรา <laughs> ทำไมเขาชอบตั้งฉายาให้แบบน้องน้องโป่งน้องน้องฟิล์มไง ฟิล์มโป่งรัฐภูมิอะไรอย่างเงี้ย อ่า น้องมาในในตำแหน่ง อ่า แบ็ค แบ็คขวานะคะ อืม ถ้าแฟร์ผิดนี่ก็คือ นั่นแหละ <laughs> ทวงได้ในในในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่าฟิล์มปงก็มาแทนทางฝั่งเทนนะคะ ก็เอาง่ายๆว่า อ่า ดิวฟิล์มปงอ่ะ ได้ก่อนเวียด และทีเนี้ยทางครอบครัวของฟิมปงก็เป็นทั้งพ่อมั้งเป็นแฟนอ่าตัวยงของทีมลิเวอร์โดยเฉพาะเลย ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรเลยที่แบบว่าอ่ากับนักเตะคนนี้อ่าทั้งมีใจทั้งครอบครัวชอบทุกอย่างมันคือแบบลงลงเป๊ะพอดี แล้วเลยเป็นการปิดดีลที่ค่อนข้างเร็ว เร็วมากเราก็ได้ฟิมปงมาก่อนคนแรกก่อนที่เวียจะมา แล้วก็มี มีอีกคนนึงก็คือ อ่า เคอร์เคส เคอร์เคสนะคะ ก็จะเป็น อ่า แบ็คเหมือนกัน แบ็คฝั่งซ้าย ซึ่งมาจากบอร์นมัธ อยากบอกว่าเคอร์เคสอ่ะเล่นดีมากนะ ถ้าใครแบบไปดูตอนที่เราเจอ เจอบอลบัตนะคะ คือเคอร์เคสอ่ะเอาซาร่าอยู่มาก เป็น เป็นอะไรที่แบบว่าซาร่าแบบแทบไม่ได้แบบ แทบแบบว่าเล่นบอลไม่ได้ก็คือเคอร์เคสอ่ะเอาอยู่ แล้วก็เป็นคนที่อาร์เนอร์อยากจะเอามามาก จริงๆ ก็มีการพูดคุยไปยังบอลหมัดแล้วก็เจ้าตัวเอง เจ้าตัวก็แบบ feel แบบ อ่า ถึง ถึงรายงานข่าวไม่ได้บอกว่าจะมา แต่นางแบบอัพ story ประมาณ feel แบบ story ใน อินสตาแกรม เนาะ feel ประมาณว่า เออแบบถ่ายกับแฟนคลับของลิเวอร์ แล้วเหมือนแบบคุณจะมาหรอ คุณจะมาลิเวอร์หรอ นางก็เป็น feel แบบ <laughs> นี่ไม่ต้องถึงโรมาโน่นะ คือ tier หนึ่ง tier หนึ่งยืนยันเอง แต่มันฮาตรงนึงก็คือเหมือนนางจะเป็น อ่า แฟนแมนยูนะคะ <laughs> แต่ไม่เกี่ยวกัน อันนั้นก็คือสมัยเด็ก อ่า นักเตะก็คืออยากจะมาเล่นกับทางลิเวอร์พูล แล้วครอบครัวเขาก็แบบว่าอิน อินเลย ไม่ใช่ดิ อิน อินกับลิเวอร์พูลเหมือนกัน อืม แบบทั้งพี่ชายทั้งอะไรอ่ะ ก็คือโพสแชร์โพสอะไรก็คือปลื้มปริ่มมาก ที่ทางเคอร์เคสจะมาลิเวอร์พูลนะคะ แล้วก็ดิวมหากาฬคนต่อไปที่มา <laughs> ที่มาล่าสุดก็คือเอเตริเก้ อุ้ยแฟลออกเสียงถูกปะเนี่ย คือมันออกเสียงยากมากเลย เอเตริเก้ โอ เอเตริเก้ อะไรอ่ะ <laughs> เออ นั่นแหละ เป็นดิวกองหน้านะคะ ที่จริงๆเราอะวาง วางเป้าหมายว่า ทาง ทางเขาอะวางเป้าหมายว่าจะเอา อ่า อีซักใช่ไหม อืม แต่ว่าทางนิวคาสเซิลไม่ยอมปล่อย ไม่ปล่อยครับ ไม่ปล่อยลูกหม้อครับ feel แบบปั้นมาขนาดนี้จะปล่อยอีซักได้ยังไงอะเออ แล้วเหมือนแบบว่าทางนิวคาสเซิลก็มองการไกลแล้วแหละว่า อ่า ฉันต้องการหน้าเป้าใหม่คนเพื่อมา support ทางอีซัก อืม ก็เลยไปดิวอิตาลิเก้ แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยเหมือนหงมันรวยอะแบบทีมทีมผมมันรวยอะค่ะแบบ อันลิเวอร์พูลอะค่ะ <laughs> ไม่ใช่อะ ก็เลย ไปร่วมลงกับดีลนี้ เออเหมือนแบบไปปาดแบบเออนิวคุณไม่ให้อีซักใช่ไหมได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงแบบแข่งไปเลย เออฉันก็อยากได้หน้าเป้าอ่ะฉันตอนนี้หน้าเป้าฉันไม่เหลือแล้วทุกคนก็น่าจะรู้เนาะว่าว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นก็คือเราได้สูญเสียหน้าเป้าอย่างโจต้าไปนะคะ อืมอันนี้คือแบบเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก แล้วทีเนี้ยก็เหลือแค่น้องนุ่นซึ่งซึ่งเป็นหน้าเป้าที่เหมือนแบบว่ามันยังไม่ไม่ไม่แบบ performance ยังไม่โอเคเงี้ยเราก็ต้องการหน้าเป้าที่ คุ้นเคยในลีกหรือเล่นไม่ต้องปรับตัวมากแล้วก็ย้ายมาพรีเมียร์ลีกได้เลยนั่นก็คืออีซักที่เราอยากได้ ซึ่งยังไงนิวก็ไม่ปล่อยไม่ปล่อยแน่นอน คือถ้าเขาปล่อยคือเขาเขาเขาไม่ได้เลยเลยคือเขาพลาดหลายดีลมากทั้งดีแลบคือเชื่อป่ะถ้าใครอะไปศึกษาตลาดนักเตะของนิวคาสเซิลนะคะจะรู้เลยว่า ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง คือทีมอะไม่ใช่ไม่ประสบผลสำเร็จนะปีที่แล้วอะทั้งได้คาราบาวทั้งได้ไปเล่นยูฟ่าทำไมอะทำไมนักเตะแต่ละคนถึงไม่มา คิดไหมเออแล้วทีเนี้ยมันก็เจ็บแสบตรงที่ว่าลิเวอร์พูลอ่ะก็ไปดิวเอติเก ซึ่งพอนิวรู้ปุ๊บนิวก็เลยถอนการอ่ายื่น ต่อสู้เลยจบฉันไม่เอาก็ได้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยฉันก็จะไม่ขายอีซักด้วย ที่มันเป็นมหากาพย์เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าทางอีซัก งอแงใส่นิวคาสเซิลอยากมาลิเวอร์พูลเออแบบ feel แบบ เฮ้ยไปมองคนใหม่แล้วนี่ผมมันไม่สำคัญแล้วหรือเปล่าจะปั้นคนใหม่แล้วหรือเปล่าค่าเหนื่อยก็ไม่เพิ่มให้ผมอย่างเงี้ยเออ แบบอีซักก็เริ่มงอแงเริ่มแยกแยกเดี่ยวในการซ้อมทีมนะคะอืมก็โดน โดนแบบว่าทาง กองเขาเรียกไง แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มแบบ แอนตี้สร้างอะไรแอนตี้ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางนิวจะยังไงแต่ในความคิดแฟร์อะ คือ นักเตะอะยังเหลือสัญญายาวอีกตั้งสามปี ทางอีซักนะ ดังนั้นน่ะ นิวอะก็คือไม่จำเป็นจะต้องขายเพราะฉันไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการเงินฉันแค่อยากได้นักเตะมาเพิ่มแค่นั้นเออบางทีก็เข้าใจนิวคาสเซิลได้นะแต่ก็แอบแอบแบบว่าเอออีซักก็ทำเกินไปจริงๆเออถ้ายังแบบว่าไม่ปรับทัศนคตินะคะ อาจจะโดนแบบนิวเลือกได้นะนิวเลือกที่จะดองอีซักเลยก็ได้อืมนั่นแหละมันอยู่ที่แบบอีซักก็คงจะต้องไปงอเองแหละ เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นเอเตริเก้นะคะ จากแฟรงก์เฟิร์ตที่เข้ามาร่วมทีมกับเรา ก็คือกองหน้าเป้าคนใหม่ แต่เราก็ต้องหาอีกคนนึงนะ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่แฟร์บอก ดาวินไปแล้ว เราเหลือใครล่ะ อืม แล้วก็มีเอเตริเก้แค่คนเดียว ดังนั้นก็น่าจะยังมีการดีลเกิดขึ้นที่ ที่อาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ เพราะว่าตลาดนักเตะยังไม่ปิดไง อ่า เราต้องหาแบบหน้าเป้าที่ ที่อยู่คนหนึ่งอะมาสำรองไว้ อืม เผื่อไว้ เพราะว่าเหมือนแบบว่าปีที่จะถึงนะคะ ก็ ก็เตะเยอะ ได้ไปทั้งยูฟ่า ได้ไปทั้ง อ่ะ มันมีบอลถ้วยมีอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนทาง อ่า ยูฟ่าเขาจะเปลี่ยนระบบ ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนได้ยินข่าวแว่วๆว่า อาจจะเปลี่ยนระบบการแข่งขันใหม่ เพราะว่าแข่งขันล่าสุดปีที่แล้วใช่ไหม อ่า ฤดูกาลก่อนเนี่ย เอ่อ มันค่อนข้างที่จะทำให้นักเตะแบบ แบบงานมันโหลดเยอะเกินอะเหมือนแบบเตะถี่เกินเนี่ย มันมันไม่ค่อยโอเคนะคะ จริงๆแฟนก็แอบเห็นด้วยนะ คืออยากให้กลับไปเป็นระบบเดิมมาก แล้วก็ระบบเดิมนี่คือแบบสนุกกว่า แล้วก็ลุ้นกว่า ไม่มีการเพย์ออฟ ไม่มีการอะไรอย่างเงี้ย อ่า ฟีลแบบว่าเป็นบอลเดินสาย ทุกคนถ้าคิดไม่ออกก็คือกลับมาเป็นบอลเดินสายแล้วค่ะพี่ เออ มันก็สนุกไปอีกแบบ แต่ฤดูกาลก่อนคือแบบปีก่อนนี่คือต้องมานั่งบวกคะแนน อ่ะ อันดับหนึ่งถึงสิบกว่า มันจะอยู่ยังไง แล้วก็เพย์ออฟขึ้นมา อ่ะ แล้วก็โอ้โห อ่ะ ทุกคนแบบภาพเป็นแบบบอลยูฟ่าจะรู้ดี แล้วเชื่อปะ <laughs> ที่เราตกรอบเพราะว่าเราอันดับหนึ่งนะ อันดับหนึ่งจริงๆมันต้องไปเจอทีมที่ที่ไม่เก่งใช่ไหม เออ อาจจะเจอทีมที่สองทางอีกฝั่งหนึ่ง กลายเป็นว่าไปเจอแบบ ปารีสฟื้นขึ้น <laughs> ฟื้นขึ้นกลับมา กลับมาค่ะ กลับมาตบลิเวอร์ แต่ก็ไม่เสียใจนะ ก็กลายเป็นว่าปารีสได้แชมป์ยูฟ่าในปีที่แล้วก็คือแบบต้องยอมรับว่าระบบทีมดีจริงๆ แล้วก็ปีนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่พรีเมียร์ลีกแข่งกันมันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งแมนซีอาร์เซนอล แล้วก็แมนยู <laughs> อันนี้ขออนุญาตอ่าพูดถึงทีมอื่นหน่อยนะคะ ในเรื่องการตลาดซื้อขายนักเตะมันแบบคันปากมากเลย ก็คือแมนยูนะคะ คุณพี่ คุณพี่บอกว่าคุณพี่ไม่มีเงิน แต่คุณพี่นี่ช็อปถึงสองร้อยล้านแล้วนะคะ ถึงจะผ่อนก็ตามนะ แต่ว่าคุณพี่ก็มีเงินไง เออ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าหมกมิดนะคะ ซึ่งแฟร์ก็เลยบอกไงว่าฤดูกาลนี้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลที่เสริมทางโยโคเรสมา เออ หน้าเป้า หน้าเป้าที่แบบ อ่างงแงนิดนึง เออ แต่ก็ได้มาไง เออ แล้วก็ทางแมนซีก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างแบบ แมนซีอะเสริมโหดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว เหมือนระบบมันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเหมือนกันอันเนี้ย น่ากลัวสุดแหละ แฟร์คิดว่าปีเนี้ยปีนี้อ่ะแมนซีอ่ะน่าจะกลับมา อ่า แล้วก็อีกทีมนึงนะคะ ที่พูดไม่ได้เลยก็ อ่าสโมสรโลกล่าสุดนะคะ <laughs> ก็คือ สิงโตน้ำเงินครามนะคะ น้องสิงโตน้ำเงินครามเชลซีของเรานั่นเองที่เสริมนักเตะ อ่ะอย่าเรียกว่าเสริมเลย เรียกว่าขายออก <laughs> ขายออกก็เยอะ เสริมก็แบบ เสริมก็ดีได้ได้ได้แบบได้นักเตะดีมากเลยนะ ก็คือเป็น เป็นไบรตันสอง <laughs> ใครแบบไม่ได้สังเกตเลยนะ คือ อ่า ไม่ทราบว่า เจ้าของสโมสรเป็น เป็นเจ้าของทีมของไบรตันหรือเปล่าคะ แบบเอาชุดเล็กมาใส่ชุดใหญ่ <laughs> อันนี้แซว อันนี้แซว แต่พูดถึงก็คือเชลซีก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับแฟร์รอบนี้ เพราะว่าได้เห็นฟอร์มการเล่นที่เจอ อ่าสโมสรโลกแล้ว คือยอมรับเลยว่า เยี่ยม เยี่ยม แต่ในลีกก็อีกอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเชลซีเป็นทีมที่เต็งถ้วยอยู่แหละ เออ เต็งบอลถ้วย เหมือนจะเป็นรองแต่ก็ชนะ อ่า <laughs> คือบอลมันพลิกพลิกได้ตลอดนะคะ อย่าง อย่าง อย่างว่าแหละ ถ้าเกิดว่าใครจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็อยู่ที่มาตรฐาน ว่าคุณจะรักษาฟอร์มได้แบบคงเส้นคงวาไหม อ่า คุณจะชนะเท่าไหร่ก็มันไม่สำคัญเว้ย แต่ฟอร์มคุณอะ เออ ชนะ หนึ่งศูนย์ ทั้งจบฤดูกาลอะ อ่า คุณก็เป็นแชมป์ เออ ใช่ มันต้องแบบรักษามาตรฐานของตัวเอง แค่นั้น แค่นั้นจริงๆ คุณก็สามารถอยู่ได้ ก็เหมือนแมสซี่นะคะ ที่พลาดไปเมื่อปีที่แล้ว ก็คือมันจะมีช่วงดิ่งช่วงขึ้นนะคะ อืม ถ้ามันรักษามาตรฐานไม่ได้เงี้ย มันก็หลุด หลุดให้อีกทีมหนึ่งที่เขาแบบ ฟอร์มเขามันคงเส้นคงวา อืม ดังนั้นปีนี้เราก็มาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไง เพราะว่าเปลี่ยนตัวนักเตะก็เยอะทั้ง อ่า น่าจะเป็น หน้าหลัง กลาง กลางก็ไม่เยอะ กลางก็มี โซโบ มีแม็ก ทุกอย่างมันฟูลแล้ว มีกราฟ มีอะไรทุกอย่างหมดแหละ อ่า ก็มีเวียดเข้ามาเสริม มันก็เป็นอะไรที่ รู้ว่าอาร์เนอร์เขาจะทำยังไง อาจจะให้เฟียสไปเล่นแบบเป็น false nine ตัวหลอกหรือว่าไปเป็นตำแหน่งแบบเออมันมันได้หลากหลายมาก คือแฟนไม่รู้เหมือนกันว่าบางทีอะสล็อตเป็นเป็นโค้ชที่เถื่อนนะสล็อตแฟน บางแมตช์นี่คือแบบเออมันมันเหมือนแบบเออจะแพ้แหละไม่แพ้แหละแหละแต่ฉันไม่รับฉันไม่เล่นเกมรับฉันแบบปล่อยหน้าไปเลยแบบห้าตัวเออคือบุกบุกบุกอัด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 เลยแบบไม่ได้แบบว่าเออฉันต้องเล่น play safe รอสวนกลับทั้งที่ทีมตัวเองเป็นรองนะ แต่คือแบบ อัดเข้าไปเพื่อเอาประตูคืนคือไม่ชนะก็ แพ้ไปเลยฉันไม่กัก <laughs> เถื่อนไหมเพราะว่าเถื่อนเถื่อนแล้วก็เป็นคนที่เล่น play safe ด้วยถ้ารู้ว่าทีมเหนือฉันก็จะเล่น safe save นักเตะแหละฉันแบบไม่บ้ายิงประตูฉันไม่อะไรทั้งสิ้นฉัน save พลังงานนักเตะ อ่าเข้าไปว่ากันแมตช์หน้าเป็นคนที่แบบชัวร์มากอันนี้คือแฟชอบทีมงานของสล็อตนะก็คือชอบมากเลยนะคะอ่าอย่างว่าล่ะค่ะอุ้ย อันนี้คือคุยเพลินมาก ยี่สิบสี่นาทีอันนี้ก็จะเป็นประมาณว่าอัปเดตตลาดนักเตะล่าสุดเรามาพูดคุยกันก่อนจะเปิดลีกเนาะ ซึ่งในคลิปหน้าแฟร์อาจจะมาพูดถึง แมตช์ที่จะเจอกันนะคะระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซนะคะเราค่อยมา preview กันอีกทีว่าเป็นยังไงแล้วก็มาทายกันด้วยว่าเออจะมีชุดชุดเนี้ยคือน่าจะเป็นชุดที่สิบเอ็ดตัวจริงที่สล็อตน่าจะใช้จริงในพรีเมียร์ลีก ที่จะเจอคริสตัลพาเลซนะคะในคอมมูนิตี้ชิลด์บอลการกุศล <laughs> ในส่วนนั้นเดี๋ยวเรามาพูดพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะคะยังไงแฟนฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะสำหรับแฟนของแฟน The Kop นะคะมีอะไรคือแลกเปลี่ยนกันผ่านทางคอมเมนต์ด้านล่างด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวแฟนจะมาตอบ อืมถ้าเกิดว่าแฟนลืมลืมนักเตะคนไหนที่ขาเข้าขาออกใหม่ก็ท้วงได้นะคะเพราะส่วนมากแฟนจะจะพูดถึงนักเตะที่ ลงเล่นจริงๆหรือแบบเตะจริงๆถ้าเกิดแบบพวกที่แบบเข้ามาใหม่แบบเซ็นสัญญาแบบเข้าอะคาเดมี่อย่างเงี้ยจะไม่ได้พูดถึงนะคะขาเข้าขาออก จะเอาแบบตัวหลักๆเลยแค่นั้น ยังไงเดี๋ยวฝากคลิปนี้ด้วยนะคะยังไงขอบคุณนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ